แอป Facebook มีอาการกระตุกไถหน้าฟีดแลคเป็นช่วงๆ หรือแอป Messenger แชทเด้งมาแล้วหน่วงๆพิมพ์แชทก็หน่วงแก้ไขยังไงดีมาดูกันเลยครับ เพื่อนๆท่านไหนที่พบปัญหานะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้เครื่องมือถือ Android มาระยะเวลาหนึ่งนะครับ แอปไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook หรือ Messenger เนี่ย มันจะมีการสะสมตัวขยะไว้นะครับ เป็นพวกแคชไฟล์เป็นพวกขยะอะไรต่างๆเนี่ยนั้นมันทับถมไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ตัวมือถือของเราเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ การเคลียร์ ขยะมันนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีวิธีแนะนำอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้เพื่อนเนี่ยมาที่การตั้งค่าของ Android ก่อนนะครับ เพื่อเราจะมาทำการ จัดการเจ้าตัวแอปตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆหาเมนูที่เกี่ยวกับจัดการแอปนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกมาที่จัดการแอปเลยครับ ในหน้านี้สามารถพิมพ์ค้นหาแอป Facebook ได้เลยนะครับ แล้วกดแตะเข้ามานะครับ เมื่อเจอแอป Facebook แล้วนะครับ ให้เรามาสังเกตขนาดไฟล์ตรงนี้เห็นไหมฮะ ที่จะเก็บข้อมูลนะฮะยิ่งใครใช้มาเยอะๆเนี่ย ขนาดมันก็จะใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะ ให้เราแตะเข้ามานะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะหน่วยความจำแคชเนี่ยนะครับ แคชตรงนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ อันนี้เราจะเคลียร์เฉพาะตัวแคชอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเคลียร์ตรงอื่นด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องไปล็อกอิน Facebook ใหม่นะครับ มันจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับ เพราะแนะนำให้เคลียร์แค่ตัวแคชอย่างเดียวพอ วิธีการเคลียร์แคชนะครับ ก็มาแตะที่ล้างข้อมูลนะครับ พอล้างข้อมูลเสร็จเขาจะมีให้เลือกนะครับ ให้เราแตะที่แค่ล้างแคชอันเดียวพอ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปแตะที่ล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ มันจะกวาดทุกอย่างเกลี้ยงทิ้งหมดเลย เวลาเพื่อนๆเข้า Facebook ไปเพื่อนๆก็ต้องไป log on เข้าบัญชีใหม่นะครับ มันเสียเวลา ตรงนี้เราต้องการแก้ปัญหาแค่ล้างแคชนะครับ แล้วกดล้างแคชไปเพื่อนๆเห็นสังเกตไหมครับหน่วยความจำแคชเนี่ย เหลือ0แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เร็วขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ ในคลิปนี้มีวิธีการสอนที่แบบ ละเอียดกว่านะครับ ก็จะทำให้มันดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราทำตัว Facebook ไปแล้ว อีกแอปหนึ่งที่มีปัญหานะครับ ที่ผมบอกไว้ก็คือแอป Messenger นะฮะ Messenger เราก็สามารถพิมพ์จากหน้านี้ได้เลย MESS นะฮะMessenger เนี่ยนะฮะตัวนี้ทำเหมือนกันนะครับ การใช้ข้อมูลนะครับเพื่อนๆก็แตะเข้ามาที่ นี่นะฮะ ที่จะเก็บข้อมูลนะครับ กดเข้ามานะครับ เราจะเห็นขนาดไฟล์แคชนะ พอดีผมเนี่ยไม่ค่อยได้แชทเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยแชทน้อย ใครที่แบบแชทบ่อยๆแหละขนาดน่าจะใหญ่โตของผมนะครับ ก็เราก็กดล้างข้อมูลนะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ ให้เลือกเพียงล้างแคชนะครับ ถ้าเราไปแตะล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ เวลาเพื่อนๆเข้า Messenger มันก็ต้องไปล็อกอินใหม่นะครับ เสียเวลาทีนี้ สิ่งแรกที่เราทำนะครับ ก็คือเคลียร์แคชไปแล้วนะครับ นี้เราปิดการตั้งค่าตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ต่อมาก่อนที่จะไปทำในตัวแอป ผมแนะนำให้ไปอัปเดตตัวแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดก่อนนะครับบางคนไปปิดการอัปเดตอัตโนมัติไว้นะครับ เราสามารถเช็คดูได้ว่า Facebook ของเรากับ Messenger ของเราเนี่ยได้ใช้เวอร์ชันล่าสุดอยู่หรือเปล่านะครับ โดยการเปิด Google Play Store ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆพิมพ์ในช่องค้นหานะครับ Facebook นะครับ แล้วกดแว่นขยายไปนะครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้เวอร์ชันที่มันอัปเดตล่าสุดอยู่นะครับ นี่นะฮะ มันจะมีปุ่มอัปเดตขึ้นมา ส่วนใครเข้ามาแล้วมีแต่ปุ่มเปิดเฉยๆแสดงว่าใช้เวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนี้มันจะทำให้แอปเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้เรากดปุ่ม อัปเดตไปนะครับ แล้วก็รอจนแอปทำงานเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูวิธีการปรับแต่งในตัวแอปนะครับ ตัวนี้แอปมันก็จะทำงานติดตั้งนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ เรากดแว่นขยายมานะครับ ไปดูอีกแอปหนึ่งนะครับ ว่าอัปเดตหรือยังนะครับ MESS Messenger Facebook นะครับ เห็นไหมฮะ Messenger Facebook เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครเจอที่มันยังไม่อัปเดตก็ควรจะกดปุ่มอัปเดตนะครับ เพื่อให้ได้ใช้เวอร์ชั่นที่มันล่าสุดนะครับ มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2นะครับทีนี้ไอตัว Facebook ของเราเนี่ยน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ เคลียร์ขยะ ขั้นตอนที่ 3 หรือขั้นสุดท้ายที่อยู่ในตัวแอป Facebook นะครับ อันนี้ต้องทำในแอปนะครับ แล้วกดเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิด Facebook ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาแตะที่ขนมชั้นนะครับ นี่นะครับ แตะที่ขนมชั้นนะครับ แตะที่ขนมชั้นเพื่อเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ เราจะเห็นเมนูการตั้งค่าและ ความเป็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆแตะนะครับ แตะตรงนี้นะฮะมันจะมีการตั้งค่าแบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนเลื่อนนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนกระทั่งเจอ คำสั่งนี้นะครับ browser นะฮะ browser เนี่ยนะฮะกดเข้าไปนะครับ เราจะได้หน้านี้นะครับ นี่ผมอธิบายก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าเบราว์เซอร์นะครับ ยิ่งเราใช้ Facebook มาเยอะๆเนี่ย Facebook ก็ทำการเก็บข้อมูลไปมากมายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าเรามาทำงานเคลียร์ตรงนี้มันจะเป็นการล้าง คุกกี้นะครับคุกกี้ไม่ใช่ขนมนะคุกกี้กับ cache ตรงนี้เป็นการเก็บประวัติการใช้งาน อินเทอร์เน็ตของเรานะครับไอ้คุกกี้เป็นของแอปตัวไหนก็เป็นประวัติการใช้อินเทอร์เน็ตของแอปนั้นนะครับผมอธิบายง่ายๆแล้วกันไม่เอาวิชาการนะครับเช่นเวลาที่แบบว่า เขาจะ ส่งโฆษณามาหามือถือเราเขาดูจากอะไรเขาดูจากว่าเวลาที่มีโฆษณาขึ้นมาเวลาที่เราเข้า Facebook นะครับแล้วมีโฆษณาอะไรขึ้นมาแล้วเราแตะไปสมมุติว่า เราเป็นคนชอบเกี่ยวกับต้นไม้นะครับมีโฆษณาต้นไม้มาเราแตะดูทุกอันเลยนะครับเขาก็จะเก็บประวัติเก็บคุกกี้นี้ไปนะครับว่าโอเคให้ส่งเฉพาะโฆษณาที่เกี่ยวกับต้นไม้มาหาเรานะครับตรงนี้ก็ จะเรียกว่าวิธีการล้างคุกกี้นะครับเพราะนั้นการที่เราจะล้างข้อมูลตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลใน Facebook จะหายนะฮะรูปเริ่มอะไรที่อัปโหลดใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่หายนะฮะหน้าที่ของเรานะครับเพียงแค่กดลบข้อมูลนะครับตรงนี้จะเป็นการ ลบเฉพาะประวัตินะครับประวัติการใช้งาน Facebook นะครับตรงนี้หลังจากที่เพื่อนๆกดเสร็จแล้วเนี่ยให้มาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่า ขึ้นเป็นวันนี้แล้วก็เวลาปัจจุบันหรือเปล่าถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้งาน Facebook ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดคอมเมนต์ไลค์แชร์กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ